สวัสดีค่ะทุกคนอีฟนะคะ วันนี้อีฟจะมาทำวิดีโอ Favorite นะคะ ก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้แล้วชอบนะคะในช่วงนี้ ก็คือว่าอีฟจะเป็นคนที่ชอบอะไรก็จะใช้อยู่อย่างนั้นไปพักหนึ่งดังนั้นวิดีโอ Favorite เนี่ยอาจจะไม่ได้มาบ่อยนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก ก็สินค้าที่จะเอามาพูดถึงนะคะ ก็มีทั้งแบรนด์ให้มาแล้วก็ซื้อใช้เองด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยลองใช้มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบอันนี้มันโอเคน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเอามา แบบลิ้นมันกัน <laughs> ก็จะเอามา อัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรที่แบบใช้แล้วโอเคบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกนะคะ เป็นแบบโฟมล้างหน้าเนาะ ก็ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่แบบใช้แล้วชอบนะคะ ก็คือโฟมล้างหน้าจาก Plernarie นะคะ whitening facial foam ที่ชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะคะทำจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึง แล้วก็ ปรับผิวให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น คืออีฟเป็นคนหน้ามัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกโฟมล้างหน้าปุ๊บไม่ใช่ว่า ล้างแล้วหูหน้าแห้งฝืดรืดขึ้นมาอย่างนี้จะดีนะ คือล้างแล้วหน้าเราก็ต้องยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าใช้แล้วล้างเสร็จปุ๊บหน้ามันไม่แห้งตึง แล้วก็ขจัดความมันส่วนเกิน แล้วก็สิ่งสกปรกออกจากหน้าได้แบบหมดจดจริงๆตัวเนี้ยแนะนำเลยดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นแบรนด์ของคนไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ สามารถซื้อได้ที่ Plernarie นะคะ plernarie.com หรือว่าเว็บ หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ Plernarie หรือเห็นตอนนี้เขามีเปิดช็อปใหม่แล้วที่อะไรนะ The Jazz ก็โปรโมชั่นใหม่ ลด 50% ก็ เรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> ไปสอยกันได้นะคะ อันนี้ดีมากๆแนะนำเลยใช้คุ้มมากๆ เพราะว่า ขวดหนึ่งอะ200 ml อะ เนี่ยใช้มาแบบนานแล้วนะสักเดือนกว่าแล้วเดือน2เดือนแล้วยังหมดไปแค่ครึ่งขวดเองอะ คุ้มมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญหอมกลิ่นหอมสดชื่นมากเลยเวลาล้างหน้าเราก็รู้สึกแบบผ่อนคลายไปด้วยนะ ตัวนี้ดีมากๆเลยชอบค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคมากๆเลย ก็อันนี้จะใช้ช่วงที่แบบ ใกล้ๆจะเป็น วันแดงเดือดอะไรเงี้ย คือช่วงนั้นผิวเราจะบอบบางใช่ไหมมันจะ sensitive ก็จะใช้อันนี้ค่ะ Hada Labo นะคะ สูตร Mild and Sensitive Skin เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเขาดีตรงที่มันไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ล้างแล้วเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นของผิวอยู่นะคะ เพราะว่ามี hyaluronic acid ด้วยนะ ก็เป็นตัวเด่นของเขาละค่ะ ที่สำคัญอันนี้ราคาไม่แพงนะคะ หลอดเนี้ยค่ะ100 กรัม 175 บาทเอง ก็ใช้แล้ว เวลาล้างถามว่าสะอาดไหมมันก็สะอาดดีนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แบบ ผิวฉันได้พักผ่อนอะ บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าสะอาดแล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนผิวหน้าเราเยอะค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น eyecream คืออีฟจะมีปัญหาแบบใต้ตาดำเหี่ยวแห้งร่วงโรยมากอะค่ะ ก็คือเรื่องรอยดำอะไรเงี้ยอีฟก็ไม่ได้ หวังว่ามันจะต้องแบบโอ้โหหายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไลฟ์สไตล์เรานอนดึก แล้วก็ชอบขยี้ตาอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยพวกรอยดำหรือริ้วรอยเงี้ยมันก็มามันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ใช้ อันนี้นะ Bobbi Brown นะคะ eye cream ของ Bobbi Brown อันนี้เป็นสูตร Hydrating Eye Cream นะคะ สูตรนี้ Hydrating Eye Cream ก็ตั้งแต่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าใต้ตาจากที่มันเป็นริ้วรอยแรกเริ่มนะที่มันแบบเป็นริ้ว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 เนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ย ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น กระปุกนี้รู้สึกว่าจะ 1,900 บาท นี่เนื้อครีมเขาก็จะเป็น ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมดานี่ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็น ใสๆขาวๆธรรมดาค่ะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นของ Bobbi Brown เขาอะค่ะ ต่อมานะคะครีมบำรุง ครีมบำรุงก็ของ Bobbi Brown เหมือนกันนะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็น Extra Bright นะคะ Advance Moisture Cream ถามว่าทำไมอีฟหน้ามันถึงจะใช้แบบ Advance Moisture อีก เพราะว่า คนที่ผิวมันเนี่ยมันก็ต้องการความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราผิวมันและยิ่งไม่บำรุงอ่ะเหมือนผิวหน้าเราเนี่ยก็จะคอยผลิตน้ำมันออกมาเคลือบผิวไว้ทำให้หน้ายิ่งมันนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยที่ชอบเพราะว่ามันเป็นทั้ง day cream night cream ได้เลย หอมด้วยกลิ่นเหมือนส้มอ่ะ คล้ายๆส้ม มันเป็นทั้ง day cream แล้วก็ night cream ได้เลย คือสะดวกมากไปไหนก็พกแค่ขวดเดียวหรือว่าบางทีก็ชอบแบ่งใส่กระปุกสำหรับเดินทางค่ะ เล็กๆไปแล้วมันก็ประหยัดที่ ด้วยนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ออกแบบเหลืองๆนิดนึง texture ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ทาแล้วแบบถึงเป็น Advanced Moisture ก็จริงนะ แต่ว่ามันก็จะซึมเร็วนะ แล้วก็แห้งไปเลย และที่สำคัญนะคะ Extra Bright ใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นจริงๆตัวเนี้ย จากแบบ รองพื้นอีบอะ ตอนเมื่อก่อนตอนที่ซื้อรองพื้นอะสีมันพอดีกับผิวนะ แต่ว่าตอนนี้รองพื้นเข้มกว่าผิวไปแล้วอะทั้งๆที่มันก็เป็นเบอร์ขาวแล้วนะ ก็ถือว่าตัวนี้เห็นผลนะคะ ในเรื่องทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น ปริมาณ 50 ml ใช้ได้นานเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนี่ใช้มาเกือบจะ เดือน2เดือนแล้วอะค่ะยังใช้ทุกวันเลยนะเช้าเย็นเช้าเย็นยังลดไปแค่แบบ ยังไม่ถึงครึ่งกระปุกอะ เพราะว่าอีจะแบ่งปริมาณในการทาคือตอนเช้าก็จะทาแบบน้อยหน่อยนะคะส่วนตอนกลางคืนก็จะโบกหนักหน่อยทำให้หน้ามันชุ่มชื้นนะคะตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเรานอนห้องแอร์ด้วยไงผิวหน้าเราจะต้องมันก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย Extra Bright ดี ราคาอยู่ที่ 3,750 บาทก็ถือว่าหนักเอาการเหมือนกันคิดว่าถ้าหมดแล้วถ้ามีตังก็จะซื้อต่อแต่ว่าถ้าจนก็จะ หาตัวอื่นใช้นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะครีมบำรุงตัวนี้ค่ะเป็นจาก Clarins นะคะ Facial Lift Total Contouring Serum อันนี้เป็นตัวใหม่ที่แบบทำแล้วน่าจะยกกระชับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละคือว่าที่ชอบเนี่ยเพราะว่าอีฟอะอย่างอีฟเงี้ยทำงานดึกอะค่ะตีสองตีสามเงี้ยออกไปแต่งหน้าให้ลูกค้ากว่าจะเสร็จกลับมาบ้านอะไรก็6 โมง7 โมงเช้าอะไรเงี้ยคือระหว่างกลางคืนที่เขานอนกันเราก็ไม่ได้นอนถูกปะเมื่อไม่ได้นอนปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็คือว่าหน้าบวมมากตาตุ๋ยมาก แบบเป็นลูกเลยอะใต้ตาตุ๋ยหน้าบวมมากเลยแล้วยิ่งเป็นคนแบบหน้ากลมอยู่แล้วบวมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งตุ๋ยเข้าไปอีก แต่ว่าตัวเนี้ยก็จะใช้ในแบบ เหมือนเรารู้แล้วว่าว่าอาทิตย์นี้เรางานเยอะเงี้ยก็จะหยิบตัวนี้มาใช้เลยมันจะช่วยเดรนพวกของเสียของเรานะคะออกทำให้ ก็ไม่ได้หน้ามันไม่น่าเรียวขนาดนั้นแต่ว่าทำให้หน้าของเรายกกระชับขึ้นดูแบบมีแบบ ลายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจะช่วยเดรนพวกของเสียต่างๆนะคะออกทำให้หน้าไม่บวมเท่าไหร่แต่ถามว่ายังบวมไหมมันก็บวมนะแต่มันก็แบบบวมน้อยลงอ่ะ พอใช้มาสักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้เราไม่ค่อยได้นอนนะแต่ว่าหน้าเราก็ไม่บวมเท่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็โอเคเลยนะคะตัวนี้ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นรักษาสิวเนาะ benzac จะใช้สลับกัน benzac กับ Smooth E นะคะไว้แต้มแบบสิวที่มันขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแต้มสิวนะควรจะแต้มตั้งแต่ที่รู้ว่ามันกำลังจะผุดขึ้นมา เช่นแบบ จับไป เนี่ยเริ่มเจ็บๆแล้ว จัดเลยจ้า benzac แต้มไปเลยนะคะยาอะไรทุกอย่างก็ให้แต้มไปเลยเพราะช่วงนั้นเนี่ยผิวหนังเรายังเปิดอยู่ยายังสามารถซึมลงไปได้แต่เมื่อไหร่ที่มันขึ้นมาเป็นหัวออกมาแล้วแบบเป็นหนองแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นอะ ยาจะไม่ซึมแล้วค่ะมันก็จะแค่เคลือบอยู่ภายนอกเฉยๆเพราะว่าผิวเราปิดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสิวนะแนะนำว่าให้แต้มยาตั้งแต่เริ่มรู้ว่ามันปุดอยู่ข้างในแบบเริ่มแล้วมันเราจะรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยตรงนี้ปุดๆตรงนี้คันๆแล้วอะไรเงี้ยก็จัดยาได้เลยนะคะตอนนั้นนี่ก็ใช้ benzac 5% ทาแล้วก็ นอนไปเลยไม่เคยล้างออก เพราะว่าหน้าหนาแล้วนะคะ สามารถใช้ได้ไม่แสบไม่อะไรทั้งนั้นโอเคค่ะนี้ก็หมด สำหรับพวกบำรุงที่ชอบแล้วนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นโหมดเมคอัพแล้วเนาะ